ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาท่านเขมชนิดาภาฤทธิการ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาท่านเลขาสุวรรณชาตรีสาท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องชาววัฒนธรรมทุกๆอำเภอ กระผมวุฒิชัยเพชรสุวรรณเครือข่ายงานประชาสัมพันธ์ของวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาทำหน้าที่พิธีกรและวันนี้เราจะต้อนรับท่านเข้าสู่โครงการพัฒนาเมืองสงขลาเพื่อการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในมิติทางวัฒนธรรมสังคมและเศรษฐกิจซึ่งจัดขึ้น 8 และอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม 2566 ณ ถนนนครนอกและโรงสีแดงหักโพหินตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาบัดนี้ได้เวลาตามกำหนดขอต้อนรับท่าน ด้วยการแสดงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาชื่อชุดว่าวิถีวัฒนธรรมนำการท่องเที่ยวขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงณโอกาสนี้ครับ